<laughs> เฮ็ดหยังกันอยู่ครับเป็นหยังอยู่
แฮ่แฮ่แฮ่ม่อนทำไร
จีบสาวจีบสาว
ปาโท จีบสาว
<laughs> จีบสาว
ผู้ใดนี่
โทรหาบอกว่าคิดฮอดบ่ทันได้เว้าอยู่ด่าเอาด่าเอาแล้วพี่น้อง ฮะ
โอ้ ผู้ใดเนี่ย
ฮะ
โอ้เจ๊เจี๊ยบ
โอ้ ยอมแต่ผมบ่ ฮะ <laughs> บ่ข่อยบ่ได้ตั้งใจโทรหาเลาตั้งใจโทรหาพี่เจี๊ยบหั้นล่ะ ตั้งใจ
โทรหา
ตั้ง
พี่หนิงหรือเปล่า
ไม่ตั้งใจโทรหาพี่เจี๊ยบคิดถึงพี่เจี๊ยบเด้เลยโทรหาพี่เจี๊ยบเนี่ย ฮะ ฮะ <laughs> เราบ่อยู่เราบ่อยู่มื้อนี้ มื้อนี้เราไปมุกดา อย่าเว้าทั้งเว้า ทั้งเว้าทั้งกัดแข้วหลายอันนี้บ่มีแข้วให้กัดนะ
<laughs>
ฮะ สิไปบอกเลาเฮ็ดหยัง <laughs> กินแล้วกินแล้วกับลาบหมู ลาบหมูลาบหมูครับ ผู้บ่าวผู้บ่าว
อัดคลิปไปแล้ว
แม่
นั่นแหละ ผู้บ่าวที่ไปกับม่อนวันนั้น
เห็นแต่ผม เห็น เห็นแต่ผมก็มีแฮงใจแล้ว ฮะ เห็นแต่ผมก็มีแฮงใจแล้ว เออ <laughs>
<laughs>
โอ้ <laughs> ฮะ <laughs> โอ้ย
ครับตอนนี้กำลังดูม่อนจีบสาวครับ
เห็นแต่ผมก็มีแฮงแล้ว อืม
อยู่ไหนไปหาได้ไหม
แล้ว ฮะ
ไปหาได้ไหมอยู่ไหน
ไม่ได้
ช่องเม็ก
ครับ ครับ โอ้
ม่อนไง
ฮะมันหาย มันหายเนี่ย อู้อู้เขามี TikTok กันแล้วเด้อ เออเห็นแต่ผมก็นอนหลับแล้ว
งามอยู่เบื้องหลังไงเบื้องหลัง
งามคือเก่าหั่นล่ะ
งามเขา
ฮะ
สมัครสนิงบอก ไอ้มอน
ฮะ
สมัครสนิงบอก บอก
บ่บอกอย่ามาหลอดถาม
สมัครสนิงบอก
อย่ามาหลอดถามนะ
สมัครแล้วบอก
บ่บ่บอก
สมัครที่สังกัดเคยบอกฮะ
ฮะ
มันวันสังกัดเตรียมเป็ดจี
หนิง 8G บ่หนิง 8G บ่หนิง 8G
โอ้ย กินเบียร์บ่หรือกินเหล้าไอ้มอนแต่เขาบอกไปเจ้าที่เนี่ย
เอา ทั่วที่เมืองใด สังกัดเดียวกันก็ต้องเจี๊ยบ 8G แหล้วเนาะ
บ่ได้ยินอิหยังบอก
สังกัดเดียวกันกับเจ๊เจี๊ยบก็ต้องหนิง
บ่ได้ยิน
8G จ้ะ
บอกแห้งเนี่ยบ่ได้ยินโอ้ย
โอ้คนของใหญ่
จะเกรงใจผู้ใดเด้อ
คนของใหญ่หูตึงแนวนี่ล่ะ
ฮะ
คนของใหญ่มันหูตึงแนวนี่ล่ะ
จะบอกอิหยัง ฮะ
คนหัวของใหญ่มันหูตึงแนวนี่ล่ะ
เขาบ่ได้ยินดอกไอ้มอน
โอ้ยจักเจ้าเว้าหยังไว้ข่อยก็บ่ได้ยินเจ้าคือกันล่ะว่ะ พูดแล้ว
ม่อน
ครับ
ภาษาหัวให้นิ้งแน่
<laughs> พอใจพอใจ เดี๋ยวสิไปเที่ยวบ้านเจ้าอยู่จักมื้อ
แต่
ข่อยสิไปกวนเจ้าอยู่บ้านอยู่เดี๋ยว อยู่ไสครับ
มาได้ก็สิเอาหลานจะลงเหล่า
เจ้าอยู่ซองเม็กบ่
ลงไปหาพ่อโคตร
เออ
พาไปปากเซ่หน่อยสิ
ฮะ
ข่อยสิไปเที่ยวบ้านเอื้อยอยู่
พาไปเที่ยวลาวหน่อยเด้อ
ไอ้ม่อน
ครับ
แค่นี้ก่อนเด้อ
ครับครับ
แค่นี้ก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะคุยกันใหม่
โอเค
โอเค
โอเคโอเค
บ๊ายบาย
โอเคโอเคบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ลีลาจีบสาวไม่เบานะม่อน
ฮะ
ลีลาจีบสาวไม่เบานะ
บ่ได้บอกกับผู้สาวเลยนี่
ว่าไผเอาน่ะ
เจ็บเจ็บแล้วบอกหมดเลย
<laughs>
<laughs> บ่ทันได้เห็นฮอดหน้า
โอ้
บ่ได้บ่ได้
โอเคครับครับ
โอ้ย จะมาถ่ายส่ำนี้ก็มาถ่ายให้เขาเบิ่งอยากอายเขา อืมเอาไป